สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAvel วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคล อันนี้เป็นพระผงนะฮะรูปเหมือนพิมพ์ใหญ่ ปีสองร้อยสิบเก้าของหลวงพ่อเต๋คงทองนะ วัดสามง่ามจังหวัดนครปฐมอันมีชื่อเสียงโด่งดังโดยเฉพาะ กุมารทองวัดสามง่ามนะของหลวงพ่อเต๋คงทองนะฮะก็ ราคาของ กุมารทองรุ่นแรกๆก็ เป็นหลักล้านนะฮะเป็นความนิยมนะ อันนี้ผมมานำเสนอท่าน เผยแผ่บารมีของหลวงพ่อเต๋คงทองนะฮะเป็นพระผงรูปเหมือนสร้างเมื่อปีสองร้อยสิบเก้านะฮะ ก็ รุ่นนี้นะจะมีหลังเป็น พระปิดตานะ จำให้ดีนะ พุทธสังแล้วก็มิข้างบนนะฮะ แล้วเป็นพระปิดตา วัดสามง่ามจังหวัดนครปฐมนะฮะ เป็น รุ่นนี้นะเขาบอกว่าผสมมวลสารสำคัญมีผง พุทธคุณของหลวงพ่อเต๋นะที่ท่านสะสมเอาไว้นะ แล้วก็จะมีเส้นเกศาของหลวงพ่อเต๋ ผสมอยู่ทุกองค์นะมีมากมีน้อยแล้วแต่ รุ่นนะรุ่นคือรุ่นแบบกรรมการก็จะมีโรยออกมาให้เห็นนะ แต่องค์นี้รู้สึกว่า หน้า เส้นเกศาน่าจะหลุดออกไปเกือบเยอะนะ ก็เป็นที่นิยมเล่นหากันนะ เป็นการสร้างในงานที่ระลึกทอดกฐินพระป่าสามัคคีวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันสิบเก้า นะ วัตถุมงคลของท่านนะก็ รุ่นนี้ก็ถือว่ามีความ นิยมอยู่นะฮะก็หายากนะฮะ พอนานๆจะเจอทีใครเจอพบหาแล้วก็ ถือว่าเป็นบุญอย่างใหญ่หลวงนะฮะเพราะว่า มีเส้นเกษาของหลวงพ่อเต๋ คงทองผสมอยู่ในพระรุ่นนี้นะเก็บรักษาดีๆนะ แต่พระรุ่นนี้ที่ผมได้มานะจมูกจะสึกหน่อยเสียดายมากเลย แต่ก็ถือว่าได้ พระองค์จริงมาก็ดีใจอย่างมาก ก็ พุทธคุณของ หลวงพ่อเต๋คงทองก็จะเป็นที่นิยมนะทางด้านเมตตามหานิยม แล้วก็มีคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตราย มีโชคลาภทำมาค้าขายคล่องเจริญรุ่งเรือง ห้อยองค์เดียวก็ได้นะฮะองค์นี้ก็ถือว่าสุดยอดนะพุทธคุณ ก็มานำเสนอหากใครพบเจอ พระผง รูปเหมือนของหลวงพ่อเต๋คงทองพิมพ์นี้นะ ถือว่าสุดยอดนะฮะปีสองพันร้อยสิบเก้านะฮะก็ทันหลวงพ่อเต๋ หลวงพ่อเต๋ท่านมรณภาพเมื่อปีสองพันร้อยยี่สิบแปดนะฮะ ก็ หลายปีเลยนะครับช่วงนี้ท่านก็ ยังแข็งแรงอยู่แล้วก็ ยังสร้างวัตถุมงคลมากมายนะฮะ ก็ ลูกศิษย์ลูกหาไปหาท่านที่วัดสามงามก็เยอะ ใครที่ได้พบเจอ พระพิมพ์นี้นะก็อย่าเพิ่งตกใจนะว่ามันไม่น่าจะมีใน เขาเรียกอะไรอะ โบเอ้ยตำนานของหลวงพ่อเต๋นะแต่จริงๆก็คือเป็นพระปีหนึ่งเก้านะเป็นพระรูป ทรงรูปเหมือนของท่านนะเนื้อผงพุทธคุณนะ ผสมเส้นเกษานะฮะ เส้นเกษาของท่านไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆก็จะเอามาใส่ได้ท่าน ท่านต้องเตรียมการเอาไว้แล้วก็ต้องขออนุญาตและอธิษฐานจิตนะฮะ ก็ทำดีๆนะฮะวัตถุมงคลชิ้นนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะฮะก็มานำเสนอ ให้เป็นข้อมูลลง YouTube เผื่อใครเจอแล้วอยากจะหาข้อมูลนะฮะ ก็สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ